นี่ต้นครูซเหรอ
ไอ Adam เคยดูหนังเรื่องแพนโดล่าไหม ไอไอไออวตารอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ เหมือนแพนโดล่าของ ของอวตารอ่ะ
ถ้าเหมือนอวตารเหรอ ไม่เห็นเหมือน <laughs>
บอกว่าเหมือนหน่อยเด้
ไม่เหมือน <laughs> ต้องบอกตรงๆไม่เหมือน
เหมือน
<laughs> ตอนนี้ถึงต้นครูซแล้วนะครับ ก็เลยจะมาเรียก ทอมครูซออกมานะครับ ทอม where are you Tom ไม่เห็นออกมาเลยเราจะไปนั่งกินที่ไหนครับ ตรงโน้นใช่ไหมครับ Adam สงสัยว่ากิ่งไม้เนี่ย มันแข็งแรงพอที่จะรองรับความหนักของ Adam หรือเปล่าครับ
ได้ Adam ลองถือดู
นี่แหละต้นครูใช่ไหมครับที่เรามาหากัน
อ๋อใช่ใช่
มีอายุประมาณกี่ปีครับพอจะทราบไหมครับ
สองร้อยกว่าปี Adam
สองร้อยกว่าปีเหรอ
ใช่
ก็บรรยากาศดีเราว่าเรากินข้าวกันดีกว่า
เรา อ่า Adam หิวแล้วสิ
แกะห่อของเรา เลย
พี่นี้เป็นคนบ้านนาป่าดอย บุญน้อยหนักหนา มาพบดอกฟ้าบุพาผ่องพัน
Adam มาอยู่ที่ห้วยแล้งสองวันเป็นยังไงบ้าง
Adam ว่ามันเป็นการต้อนรับกลับสู่ประเทศไทยที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่ Adam บอกก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกาแล้วดีใจที่มาได้ที่ได้มาใช้สองวันอยู่ที่นี่ครับ
เป็นไงข้าวห่อกับหมากมันเผ็ดไปสำหรับ Adam หรือเปล่า
อันนี้ Adam พอทานได้ครับแบบเผ็ดระดับกลางๆอย่างนี้ได้ครับ
ใช้ได้เนอะรสชาติเป็นไงรสชาติ
ครับ รสชาติอร่อยครับ
น้องเปรียบขอบฟ้าพระเทืองเรืองรองผ่องพันรังสี อันมองดูพี่เหมือนกำแพงดิน ใต้ฟ้า หากน้อง
โอเคมาถึงแล้วนะครับ เราจะไปดู
เหยี่ยวเหยี่ยวนกเหยี่ยว
นกเหยี่ยวกันนะครับ เห็นสองตัวอยู่บนฟ้าแล้วโอเค
โอ้ยเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันนู่นมาแล้วนู่นมาแล้วไป
เป็นร้อยเป็นพันโอเค
เออมา
ไปดูกันเลย
Adam เดี๋ยวบ่ายโมงเนี่ยนะ เออเออเขาก็จะเอาอาหารเนี่ยมาให้ปลาในน้ำ แล้วปลาก็กินอาหาร
แล้วนกเหยี่ยวมาโฉบ
แล้วนกเหยี่ยวก็มาโฉบแย่งปลากินอีกทีนึง
<laughs>
ก็จะเห็นทั้งทั้งปลากินกินอาหารแล้วก็เหยี่ยวโฉบด้วย
อ๋อดีครับดีครับ แล้วที่นี่เขาเลี้ยงนกเหยี่ยวโดยเฉพาะเลยครับ
ไม่ได้เลี้ยงครับไม่ได้เลี้ยง
อันนี้เป็นเป็น
เป็นเหยี่ยวธรรมชาตินะครับ
อ่า อ๋อเหยี่ยวธรรมชาติ ครับสวัสดีครับพี่ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ ละเอียดครับ
ละเอียด
ครับ
แล้วเป็นคนละเอียดไหมครับ
พูดพูดไทยพูดไทยพูดไทยอย่าพูดฝรั่ง
พูดไทยใช่ไหมครับ ผมพูดฝรั่งครับ เป็นฝรั่งก็ก็ต้องพูดฝรั่งไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เราจะใช้นกหวีดทำอะไรครับ
อ๋อเรียกเรียกให้สัญญาณให้สัญญาณว่าเวลานี้เราจะเอาเหยื่อออกไปให้แล้วนะ
อ๋อ
อ่าเราจะอยู่ในเรือนู่น
เราอย่าไป ทำเสียงดังนะเดี๋ยวเหยี่ยวจะตกใจแล้วก็จะไม่ต้องวีดไว้กับตู้อย่างเงี้ย
ครับ เดี๋ยวเราจะหุบปากไว้ก่อนนะครับ
แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหิน ทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเหินลอยละลิ้วลองลอน แม้เป็นนกได้ดังใจจริง
เอ่อผมจะเล่นไอ้นี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะ Waterbird อ่า Waterbird โอเคเราจะลองดูนะ เมื่อกี้ มันก็จมแบบ กระทันหันครับ นึกว่ามันจะทำได้ตอนแรกมันก็ลอย แล้วผมก็พยายามทำท่าอย่างเนี้ย สุดท้ายมันก็จม
เล่นไม่ยากถ้าหากจะเล่น แม่เนื้อเย็นเล่นไม่ยากเลย ถ้าเล่นไม่เป็นขวัญอ่อนพี่จะสั่งสอนให้เองตามเชย สมมุติ